ขอถ่ายหน่อย <laughs> สวยมาก
เขาเดินอะไรมาจากไหนอะไรกัน
อ๋อ อ่า
นะ
มาแต่หลายที่ค่ะ อันนั้นปานใด
มาจากไหนอะ
พระอาจารย์ชื่อดังมาจากศรีสะเกษครับ
อา
ศรีสะเกษ
อาจารย์จรัญ
ครับผมพระจรัญครับผม
โอ้นั่นกำลัง
พระอาจารย์ชื่อดัง จากศรีสะเกษแล้วก็ มาหลายจังหวัดครับ
มาหลายจังหวัดมาหลาย
โอ้
ครับ มาร่วมทัวร์กันมาร่วม
มาทางฝั่งสปปลาวด้วย
เหรอ
สปปลาวมาจาก
ครับ
เวียดนามมาหลายที่
มา
ลาวก็มาเวียดนามก็มา
ลาวก็มา
มาค่ะมา
มาเยอะ
โอ
ท่านคุย้เป็นภาษาลาวแล้วก็ พม่า เวียดนาม
โอ้โอ้โอ้ขอบคุณครับขอบพระคุณ
มากันหลาย หลายจังหวัด <laughs> ปีละครั้งครับผม ก็ท่านจะมาทุกปีครับ
ท่านเดินมาจากศรีสะเกษ
ศรีสะเกษครับใช้ออกตั้งแต่วันที่เจ็ดครับผม
โอ
ออกเดิน้ทางแต่วันที่เจ็ดวันนี้สิบเจ็ดแล้วใช่ไหม
โอ้
แล้วก็
พระลาวพระเวียดนามรวมกัน
จะ ทีนี้ก็จะไปหยุดที่ วัดธาตุพนม
โอ้โอ้
ครับ ครับจุดสุดท้ายที่ธาตุพนมครับผม
อืม
ครับ อนุโมทนาบุญด้วยกันนะครับนี่ครับ ครับ ปีละครั้งท่านจะมาปีละครั้ง
โอ้ บางองค์ก็เดินไม่แต่ง